เมื่อจบแล้วบอกว่า ขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ 50 พวงขึ้นไป เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆ ไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้ว ก็จุดธูปสามดอก แล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วย แล้วก็กล่าวว่า สาธุ สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็ได้เปิดโอกาสบอกให้ทราบ เชิญท่านทั้งหลายรีบบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้ว ให้เอาพกติดตัวแขวน